สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องรถไถฟอร์ดสายลั่นทุ่งครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเลือกข้าวพันธุ์นะครับ อันนี้ข้าวที่เกี่ยวมาจากนานะครับ มันจะมีข้าวที่ว่ามันปนกับเม็ดน้อยเม็ดแดง เราจะมาเลือกเอาแต่ พันธุ์ดีๆครับ พันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุด การเลือกข้าวพันธุ์นะครับ ชมกันได้ครับ ครับ นี่คือข้าวมะลิ105นะครับ เราจะเลือกไปทำพันธุ์นะครับ นี่ครับเลือกเทรวงครับ เลือกไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ ลักษณะเม็ดจะยาวๆครับ นี่ครับลักษณะของข้าวเม็ดน้อยนะครับนี่ครับ เนี่ยเจอแล้วครับนี่คือข้าวที่เราจะคัดออกครับเป็นอย่างนี้ คัดออกเลยครับไม่ต้องเสียดาย เนี่ยครับ คัดไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบครับ เลือกแต่เม็ดที่มันสมบูรณ์ครับ อย่างนี้ก็เข้าข่ายจะเป็นข้าวเม็ดน้อยเอาออกครับข้าวไม่สมบูรณ์ ดูง่ายๆครับข้าวพันธุ์ มะลิ1/5จะลักษณะเม็ด เมล็ดพันธุ์เม็ดจะยาว จะไม่สั้น เพราะว่าถ้าไปซื้อพันธุ์ ดีๆก็แพงครับโลละ25 บาทครับ แล้วก็คัดพันธุ์เอาเองนะครับ คัดไปเรื่อยครับคัดไม่ต้องเยอะหรอกครับสักถุงปุ๋ยหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่าเพื่อจะไปหว่านแล้วก็ค่อยเกี่ยวมือ สาเหตุที่ข้าวปนเกิดจากการใช้รถเกี่ยวทุกปีนะครับ ทีนี้ ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวนาที่ปนมาแล้วก็มาผสมข้าวเราก็เลยเป็นปนไปด้วยกันเลยครับ มันก็เลยเวลาเอาไปขายทำให้ถูกกดราคานะครับ เราก็เลยต้องมาคัดพันธุ์อย่างนี้ครับเพื่อจะได้ราคาที่ดีครับ ปีหนึ่งทำนาครั้งเดียวครับต้อง เอาเลือกพันธุ์ดีๆลงปลูกนะครับ ถ้าเรามีพันธุ์แล้วเราสามารถเอาไปจำหน่ายได้นะครับ ก็ มี ชาวนาก็ หาซื้อพันธุ์ข้าวอยู่นะครับ เราคัดพันธุ์อย่างนี้ก็สามารถทำจำหน่ายได้ นี่ครับมะลิจะเม็ดออกยาวๆ คัดไปเรื่อยนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าอันไหนไม่แน่ใจแล้วก็ไม่เอาครับเอาคัดออกเลย ถ้าคัดแบบนี้มันจะสามารถคัดชัวร์สุดนะครับ เวลาไปลงแปลงปลูกแปลงเพาะเราจะได้พันธุ์ดีเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาออกเลยครับ ไม่ต้องเอา นี่ครับที่เราคัดได้ครับ มันก็จะเป็น นะครับ พันธุ์ที่เราคัดแล้วเรียบร้อยแล้ว คันนี้ปลอด เม็ดน้อยนะครับ คันนี้ไอ้ที่เราคัดออกแล้วมันจะไม่มีเม็ดแดงนะครับ เป็นพันธุ์ดีเลยครับ ก็มัดแบบนี้ครับ มัดทีละกำก็พอครับ มันทำง่าย ก็ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ